สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ลามอคค่ามาใน อี พี นี้นะคะ เอ เอาขวดน้ำมาทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เรามีขวดเปล่ามานะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวขอแกะฉลากก่อน แกะได้ไหม แกะได้ไหมเอ่ย แกะไม่ได้ <laughs> เอาเหนียวมากๆเลยแกะไม่ได้เพื่อนๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา <coughs> เปิดฝาค่ะ แต่ว่าเราไม่ใส่น้ำแบบนี้นะคะ อันนี้คือน้ำจาก แหล่งน้ำมาจากอ่าภูเขา นะคะ แล้วก็ ตากแดดทิ้งไว้เนี่ยประมาณ สามคืนแล้วนะคะ ก็ให้เขาเขาเรียกว่ามีอุณหภูมิมีจุลินทรีย์อยู่ในนี้ แต่วันนี้พี่มอคค่าจะมาในขวดนี้นะ ทำไมมันแกะไม่ออก อ๋อ แกะออกแล้ว มาในขวดเปล่าแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ พี่ลามอคค่ามีไข่เน่ามาด้วยนะคะ ไข่เน่านะคะ มันเน่าแล้วนะ ทิ้งไว้นะ มันเน่านะคะ ให้มันเน่า นะคะ ก็ จะต่อไข่นะ หนึ่งฟอง นะคะ โอ้ ทุกคนมดกัด มาอยู่ใกล้มดนะ มดกัด นี่นะคะ เราจะ ตอกน้องลงไป ไข่เน่าแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย มดกัดทุกคน กลิ่นก็โอเคอะนะ <laughs> ใช้ได้เลยพี่น้อง กลิ่นโอเคอยู่ แมลงวันมาแล้วจ้าพี่น้อง นี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมือเดี๋ยวเราล้างได้นะ เปลือกไข่ก็ไม่ต้องทิ้งนะ เดี๋ยวเราก็ทำปุ๋ยเช่นกัน แต่ตอนนี้มดกัดนะ มดกัด เดี๋ยวนะทุกคน ใส่แบบนี้ดีกว่านะทุกคนจะได้ง่าย อือหือกลิ่นสุดยอดเลยทุกคน อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์อย่างดีเลยนะ แล้วก็เปลือกไม่ต้องทิ้ง ใส่ไปเลย เน้นๆ อืม เดี๋ยวเปลือกไข่นะ เราก็เอาไปตำ ทำปุ๋ยได้อีกนะเพื่อนๆ นี่ไข่แตกแล้วนะ มันเน่าแล้ว โอ้ อันนี้ก็ ซื้อมาก็ประมาณ ห้าสิบบาท มะค่าใส่หมดเลยนะ อืม อันนี้แบบติดมามากเลยนะ <laughs> ใส่ไปเลย โอ้แมงวันมาแล้วทุกคน ตีเท่ากัน อันนี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ไข่มันเน่านะ แล้วคือให้มันเน่าตามธรรมชาตินะ ตากแดดไว้เดี๋ยวมันเน่ามันเอง นะ แล้วก็ เอาไข่มาตีใส่กัน จากนั้นนะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลา น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะ น้ำปลานิดเดียว ไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้ ใส่ไปเลย เหมือนเราจะเจียวไข่เลยอะ <laughs> นะคะ ก็ตี ตีได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จับกรอกใส่ขวดนี้นะคะ จับกรอกใส่ แต่ถ้าช้อนมันไม่ถนัดก็นี่เลย ใส่ไปเลย และบางคนบอกว่าทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วมันไม่แดง นี่เลยจ้ะ เขย่า ให้ไข่กับน้ำปลามันผสมกัน ถ้าจะให้ดี ใส่ผงชูรสด้วย ใส่ เอ็ม ร้อยด้วยอย่างเงี้ย มันจะไว แต่ว่าคลิปนี้พี่มอคค่าไม่ใส่นะ พี่มอคค่าจะใส่แค่ไข่เป็ดกับน้ำ น้ำปลานะคะก็อันนี้เลย ตั้งไว้แล้วสามวันก็เปิดฝาเลย ใส่ไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ที่เราเปิดฝาไว้นะคะ <coughs> อันนี้นะคะก็คือเราเปิดฝาไว้เลย เพราะว่าเราตากแดดนะคะ น้ำนี่คือเราตากแดดไว้แล้ว สองคืน สามคืนนะ อ่า ที่เราตากแดดไว้นี่แหละนะคะ เพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้มัน มันจะได้แดงไวสูตรใครสูตรมันนะ สูตรใครสูตรมัน สูตรพี่มอค่า พี่มอค่าก็ทำเองคิดเองนะคะ ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใคร แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน อืม จากนั้นเราเอาไข่เป็ดที่เราเขย่าเมื่อกี้ หย่อนเลยนะคะ หย่อน กะปริมาณเอานะเพื่อนๆแมลงวันมาแล้วนะคะ แมลงวันมาแล้ว หย่อนลงไปเลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะ ยิ่งเราใส่เยอะยิ่งดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเขย่ากันทุกวัน นี่ พอดีเลย พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ นับดูเลยค่ะ กี่ขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขวดนะคะ สิบสอง ขวด จากนั้นเราก็ปิดฝานะเพื่อนๆ ปิดให้แน่นๆนะ และเราก็เขย่า เห็นไหม เขย่าแบบนี้ เห็นไหม ไข่เป็ดมันจะทำให้แดงไวนะคะ นี่คือใช้ไข่เป็ดที่พี่มอค่าทำไว้นะคะ นี่มันแดงไวเห็นไหม กลับทุกวันให้มันโดนพลังงานแสงอาทิตย์ทุกวัน น้ำมันจะเป็นสีแดงแบบนี้ แต่ก่อนจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ มันต้องผ่านจุดอันนี้มาก่อน เข้าใจไหมจ๊ะ เขย่าเช้าเขย่าเย็นนะ แล้วเราก็ทิ้งไว้แบบเนี้ย วางไว้แบบเนี้ย เดี๋ยวมันแดงของมันเอง นะ ปิดฝาเขย่าให้หมดนะคะ ปิดให้แน่นนะ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ นะคะ วางไว้เลย เดี๋ยวน้องมัน เดี๋ยวมันทำงานของมันเองนะ ทุกคนไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่แดง มันแดงค่ะ เช้าเช้ามาตอนเย็นมาแล้วก็เขย่าแบบนี้นะทุกคน เขย่าแบบนี้ นะคะ ให้ ไข่กับน้ำปลามันผสมกัน นะคะ เห็นไหม ไม่เกินอาทิตย์เดียวนะคะ อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวก็ได้จุลินทรีย์แล้วนะคะ แต่เราจะเอาไว้นานกว่านั้นนิดนึง เดือนนึง นี่วางไว้เลย เดือนนึงเนี่ยมันก็จะเป็นสีเข้มข้น เหมือนเหมือนอันเนี้ย เหมือนสองอันเนี้ยมันจะเป็นสีเข้มข้น เหมือนสองอันเนี้ยมันจะเป็นสีที่เข้มข้น อ่ะ อันนี้ก็คือเราขยายนะ ขยาย ขยายเชื้อนะคะ แล้วก็ มาดูผลงาน นะคะ ขยายเชื้อไปเลย วางไปเลยฮะ ส่วนขวดนี้ก็เก็บไว้นะ ใส่ไข่เน่าต่อได้นะ ไม่ต้องทิ้งนะ มันจะมีฟองแล้วมันก็จะเกิดฟองด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ว่ามันจะเป็นสีเขียว สีแดง สีชมพู ก็ขึ้นกับแหล่งน้ำที่เราเอามา เอาบางคนก็เอามาจากคลองลำห้วย นะคะ ถามว่ามันจะเป็นสีเขียวบางอันก็เป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวพี่มอคค่าให้ดูว่าสีเขียวเป็นแบบไหน อันนี้เราก็เขย่าเขย่าแล้วก็วางวางไว้ เดี๋ยวแสงแดดมันมาก็จะโดนเอง ก็อย่าใส่น้ำเยอะเกินไป ให้ใส่น้ำประมาณนี้นะไม่ต้องเยอะ นะไม่ต้องเยอะใส่น้ำประมาณขอดขอดแค่นี้ เพื่อที่เราเวลาเรากลับน้ำมันจะได้ง่ายขึ้นเพราะว่าขวดแบบนี้มันจะมีแรงดันของมันอยู่แล้ว นะคะพี่ดูเห็นไหมนี่ นะคะ นี่คือไข่เน่าที่คือเป็นจุลินทรีย์มันลอยตัวขึ้นมานะนี่คือน้ำที่เราฆ่าเชื้อจากแสงแดด ตากไว้สามวัน อ่าเขย่าเลย นี่อันก็ทำเสร็จแล้วนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองขวด เห็นไหมสีมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเราใช้ไข่เน่าเร็ว นะคะไข่เป็ดเนี่ยไข่เน่าเนี่ยมันจะไว ผสมกับน้ำปลา หรือถ้าจะให้ดี เพื่อนๆอาจจะใส่ผงชูรสหรือว่าพวกนมเปรี้ยว หรือ ได้เหมือนกัน นะคะแต่อันนี้พี่มอคค่าทำให้ดูว่าใช้ไข่เป็ด นะคะแล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยคือทำไมมันเป็นสีเหลืองๆเร็วเพราะว่าน้ำเนี่ยเราตากแดดไปแล้วสามคืนนะคะ มันก็ประมาณนี้นะไปดูสีเขียวกันนะคะจุลินทรีย์มีสีเขียวด้วยนะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์สีเขียว นะคะนี่คือสีเขียวมันก็มาจาก แหล่งน้ำ ในบ่อบัว นี่เห็นไหมเป็นสีเขียว มันจะไม่ใช่สีแดงนะคนละสีเห็นไหมคะ ก็คือเราก็กลับแบบเนี้ยทุกวัน นะคะกลับแบบเนี้ยทุกวัน นะคะเขย่า ไม่ต้องใส่น้ำเยอะเห็นบ้างพี่มอคค่าใส่น้ำไม่เยอะเพื่อที่จะให้ มันกลับได้ง่าย อ่า นะคะเนี่ยดูจุลินทรีย์เห็นป่ะ อ่าจุลินทรีย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็กลับนะคะ พอช่วงเย็นมาเราก็มากลับ แล้วเราก็วางไว้เหมือนเดิมให้เขาเขาเรียกว่าขยายนะคะขยายอาหาร อาจจะเป็นสีเขียว สีชมพูสีแดง นะคะแล้วก็สีแดงสด นะคะแดงสดนี่คือเป็นเดือนเลยนะ อันนี้ใช้กับ รดไปก็ได้รดโคนก็ได้นะคะ ได้หมดนะได้หมด นะ เลยนี่ เขย่าอันนี้จะเป็นสีออกแดงๆนะคะก็ เขย่าแบบนี้ นะคะนี่เห็นไหมเป็นสีแดง อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนแต่เวลาเขย่ามันก็จะเป็นสีแดง นะคะนี่ อันนี้คือไข่ไก่ นะคะนี่คือไข่ไก่นะคะจะเป็นสีเขียวสีชมพูสีแดง นะคะ ก็ดูได้จากต้นไม้ของพี่มอคค่านะคะ เขียวชอุ่มนะคะ อ่า มีดอก สวยนะคะ ดกด้วยนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้แดดมันแรงไปหน่อยนะ กุหลาบมันก็เลยคอหัก นะคะ ก็คือเราใช้รดใบรดโคนต้นรดได้หมด กลิ่นมันจะแรงนิดนึงนะ แต่แมลงไม่ยุ่งแน่นอนนะคะ แมลงไม่ยุ่งแน่นอน รดผักก็ได้นะ เอาเป็นน้ำปุ๋ยใส่ผัก ก็ได้นะ ได้เหมือนกัน คลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าคลิปนี้ของพี่ลามอคค่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โช แชนแนลด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว